สวัสดีค่ะอยู่กับช่องน้องอยู่กับช่องน้องบีบีนะคะ วันนี้ก็จะมาวาดรูประบายสี เดี๋ยวขอตั้งกระปุก เอ้กระปุกสีก่อน ข้างๆนะแล้วข้างๆโอ้ย มาไปดูกัน หน้าแรกคืออะไรอะไรอะ บัวห้าบัวห้า อันนี้ก็เราก็จะไม่ได้ว่าสวยขนาดแบบแต่แบบ พอคนร้อยล้านนำดูอะเออ แต่นี่ก็ไม่ได้สวยมากแต่ว่าก็สวยอยู่นิดนึง ทุกคนคิดว่าจะให้กี่คะแนน บอกมาบอกมาเลย ไปแล้วนะอีกหน้าหนึ่งโอ้ยอีกหน้าหนึ่งจะให้ดูไหมเนี่ย คือตรงนี้ เดี๋ยวนะ อ่าอ่าอ่า วายวาย เกือบขาดเกือบไปวาดรูปแล้วล่ะ นี่เป็นความเลอะเทอะของเราเอง เดี๋ยวนะ ไม่สวยกับสวยมากๆกับตอนนี้ ไป ที่มันหารอด นี่คืออะไรนะ นี่คือส้ม นี่คือรูปประเทศไทยแดงขาวน้ำเงินขาวแดงแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็มือมือเราเอง เอ๊ะ จะให้กี่หนึ่งก็ได้นะทุกคนเราไม่ว่า แต่ที่เรารู้ขอให้ได้คะแนนกันแล้วกัน อันนี้เราวาดค่ะอันนี้เราวาดไม่ชอบวาดเราวาดเล่นๆไม่ได้วาดจริง แน่ แล้วก็ก็ขออภัยเสียงนิดนึง อันนี้เราก็ว่าขา ว่าแขนเล็กเกินไปนิดหน่อยขาก็ใหญ่เกินอันนี้คืออะไรนะ ฉันอยากจะเป็นหุ่นยนต์อ๋อไม่รู้ <laughs> เล่นมุกเล่นมุก ตอนนี้เราก็จะมาระบายสีแล้วก็วาดรูปนะคะแล้วเราไปเอาที่เออนี้มาก่อนเดี๋ยวนะ มาแล้วมาแล้วลูกจ๋า ฉันไปเอา เอ่อ อุปกรณ์การใช้มา มาดูกัน เอ้าหาย อ๋อไม่ได้หาย <laughs> แบบหนึ่ง เปิด ฉันจะวาดออกมาอุดอืม นะ
เช่นเดียวกันกับทางตำรวจสอบสวนกลางที่เมื่อวานนี้ก็ลุยค้นเหมือนกันนะครับ
อืมมันเอามาอุดยังไงดี
ไปค้นเนี่ยสิบ เป็นบ้านพักของคนใกล้ชิด
หมดเอาหม้ออุด
เป็นผู้ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาในคดีดิไอคอน
มาอุด เพื่อ
ที่ตรงนี้
นั่งกับสุ
ใกล้เคียงก็คือปทุมธานีแล้วก็นนทบุรีนะครับมีการอายัดรถยนต์หรู
ไม่ได้เลย
อายัดที่
ฉันก็ขออภัยวางตรงนี้ก็แล้วกัน อึ๊บ
ทั้งหมดก็จะนำไปเก็บเอาไว้
เราจะนั่งวาดแบบตรงนี้มันไม่ถนัดเนาะ
เตรียมแถลงผลนะสรุปผลการอายัดทรัพย์ในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับ
แป๊บนึง งดเอ็น
จากเรื่องของดิไอคอน
เราชอบวาด
ยังคงต้องตาม
ตรงนี้
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งคดีสำคัญ
ไปวาดรูปกันเราจะวาดรูปหมออุดนึกก็
ช่วงนี้ สองวันนี้ก็ต้องตามกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็เอาให้ใกล้ชิดนะครับนั่นก็คือเรื่องของคดีตากใบเพราะว่า
เดี๋ยวนะ
วันนี้ก็อย่างที่เราทราบกัน
เพราะว่าไม่สวยก็ขออภัยนิดหนึ่งเพราะว่าเราว่าไม่แบบ
จับอายุความ ห้าตุลาคมนี้เท่ากับว่ามีเวลาเหลืออยู่ตามอายุความเนี่ยเพียงแค่สองวันเท่านั้นนะครับแต่ว่าจนถึงขณะนี้แล้วเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สามารถที่จะติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาตามหมายจับได้เลยแม้แต่รายเดียวนะครับล่าสุดก็มีการนำกำลังเข้าไปตรวจค้นในสองจุดไปตรวจค้นแล้ว
ไหนอะเนี่ยจะว่า ตรงนี้ ล่าสุด หมออุด
ก็ยังไม่
ว้าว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 
เจ้าหน้าที่ตำรวจกว่าห้าสิบนายนะครับได้นำหมายค้นศาลจังหวัดสมุทรสงครามเข้าไปตรวจค้นที่บ้าน
ว้าว อีอุหมออุดเขาเอง ว่าเราว่ารูปแบบไม่ถนัดเลย
ที่ตำบลคลองโคน
บางคนถนัดแต่ว่ารูปหมออุดนี่ไม่ถนัดเลย
ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับเพื่อติดตามจับกุมพลตำรวจเอกวงกตมณีรินทร์เป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและเป็นอดีตผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการตำรวจแห่งชาติส่วนหน้า
คนเห็นชัดไหม
เป็นหนึ่งในบุคคลตามหมายจับของศาลจังหวัดนราธิวาสในคดีตากใบ
มันจะ
หลังจากที่ตรวจสอบภายในบ้านพักนะครับเนื้อที่ที่บ้านหลังนี้ประมาณสักหนึ่งร้อยไร่
จะไม่เห็นเราขอ อุ้ย มาแบบถนัดเลยดีกว่า
ใช้เวลาอยู่ประมาณ
เรามารูปแบบนี้ถนัดนะ
สามสิบนาทีนะครับ แต่ไม่พบตัวผู้ต้องหานะครับ
เอาครึ่งชั่วโมงให้ครึ่งชั่วโมง
เช่นเดียวกันกับที่จังหวัดนครพนม
ครึ่งชั่วโมงไม่เสร็จ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบภายในบ้านพักของนายวิษณุ
เพราะว่าเราวาดรูปแบบ
เอื้องสงคราม
เอามาอุดไม่เป็นเนาะ
หรืออำเภอทอดเทพก็เช่นกันครับเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีตากใบ
เดี๋ยววาดรูปต้องรูปคนได้
ก็พบว่าที่บ้านเนี่ยปิดเงียบข้าวของภายในบ้านก็ถูกวางไว้ตามปกตินะครับ
ก็ขออภัยเสียงอีกครั้ง
ไปปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับนายวิษณุคนนี้เนี่ย
เรา ทุกคนจะไม่ได้เห็นเราวาดรูปเพราะว่า
ทำหน้าที่เป็นพลขับขนย้ายผู้ชุมนุมที่หน้าสภ.
เพราะว่าเราชอบวาดถนัดแบบถนัดแบบถนัดเลยนะก็คือแบบนี้
ตากใบ เดินทางไปยังค่ายอิง บริหารจนมีผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบแปด ราย